การดูแลและบำรุงไก่ชนในช่วงผลัดขน สวัสดีครับผมขุนศึกไก่ชนนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการดูแลและบำรุงไก่ชนในช่วงผลัดขนนะครับ1นะควรให้อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับการสร้างขนใหม่ต้องใช้โปรตีนจำนวนมากนะครับควรให้อาหารเสริม 2. การเสริมวิตามินและเกลือแร่นะครับช่วยให้ไก่มีสุขภาพที่แข็งแรงและฟื้นตัวได้เร็วขึ้น 3. การพักไก่ชนควรพักการซ้อมนะครับเพื่อให้ไก่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่นะครับเพราะการสร้างขนใหม่ต้องใช้พลังงานจำนวนมาก 4. สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับพาไก่อาบแดดอ่อนๆนะครับในช่วงเช้านะเพื่อกระตุ้นการสร้างขนใหม่ 5. การจัดการขนเก่านะครับควรพิจารณาถอนขนเก่าหรือขนที่แข็งแล้วนะครับเพื่อกระตุ้นการขึ้นของขนใหม่ให้เร็วขึ้นและนี่ก็คือวิธีการดูแลและบำรุงไก่ชนในช่วงผลัดขนของผมนะครับพี่ๆมีวิธีไหนแนะนำก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ